สว่าน่ารักสำหรับลุคเจ้าหญิงเออ
สาวว่า ตัวนี้หมื่นเจ็ด
จริงๆคือหมอเป็นอาชีพเสริมแต่ว่าถ่ายแบบเป็นอาชีพหลัก
หมอไปแล้ว อาชีพหลัก เดออัสวา เราจะใช้กัน สวัสดีค่ะทุกคน นอนบ้านเพื่อนมีความสุขมากเป็น Friday night ที่แบบสุดๆเลย ก่อนออกมานะคะ คุณสามีมาส่งแล้วก็บอกให้มานอนบ้านเพื่อนได้ตั้งแต่แต่งงานมา แล้วก็ยื่นยาให้กินเป็นยาคลายเครียดและยานอนหลับ <laughs> คือกลัวแบบออกไปเที่ยวซึ่งจะไปเที่ยวไหนหมอจอยพาสวดมนต์ไหว้พระนะคะเข้าห้องพระและนอนจุดแรกที่เราจะไปกันนะคะ ก็คือจะไปถ่ายแบบเสื้อผ้า ซึ่งทุกคนงงทำทำแบรนด์หรอไม่ใช่ค่ะ เรากำลังทำร้านเสื้อผ้านะคะ ความลำบากของเราเวลาที่เราจะไปงาน แล้วเราอาจจะหาชุดไปงาน แต่ว่าเราไม่ได้แบบอยากใส่ชุดราตรีจ๋าอยากใส่โพเอมอยากใส่อัซว่าอยากใส่แบบซูเปอร์แบรนด์ไทยที่สวยๆอะไรเงี้ยเราครั้นจะใส่หนึ่งทีแล้วแบบปกติเป็นคนแฟชั่นไงสายแต่งตัวต้องเปลี่ยนชุดแบบไม่ค่อยใส่ซ้ำเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันควรจะมีบริการให้เช่า ซึ่งปกติเขาก็มีกันอยู่แล้ว แต่แบบด้วยความที่เราซื้อเสื้อผ้ากันเยอะ แล้วเราก็รักเสื้อผ้ามาก แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเออเราน่าจะแบ่งปันให้เพื่อนๆใส่นะอะไรเงี้ยจริงๆเราเอารูปนางแบบของเขามาก็ได้เพราะว่าเป็นเป็นคอลเลกชันใหม่ซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยแต่เก่าๆที่คอลเลกชันที่เขาเลิกขายไปแล้วแบบ
แต่สวย
สวยแต่สวยมากจริงๆ แล้วเขาเขาเลิกขายไปแล้วอะไรเงี้ยแต่เรายังมีอยู่รักษาอย่างดีซักรีดใส่ตู้เก็บใส่ซองอย่างดีเนี่ย เราก็อยากที่จะให้เพื่อนๆได้ยืมไปใส่ในราคาที่แบบไม่ต้องซื้อแบบบางชุดเราซื้อมา สองหมื่น หมื่นเจ็ดเราก็แบบใส่ครั้งเดียวก็เช่าไปแค่แบบ สองพัน สามพัน อะไรแบบนี้ เรามีแม้กระทั่งแบบดอเช่เวอร์ซาเช่อะไรแบบนี้ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งงานเดี๋ยวเสร็จแล้วฝากติดตาม ไอ จี เดี๋ยวจะส่ง ไอ จี ไว้ให้ถ้าเกิดว่ายังไงก็มาเช่ากันได้แต่ขอร้องนะคะ ก็คือรักษาของเรานิดนึงเพราะเรารักเสื้อผ้ามาก เราใช้นางแบบเป็นตัวเราเองด้วยนะ เรากล้ามาก เรามั่นใจสุดๆ นะคะ ก็จะเป็นการเตรียม เสื้อผ้าเพื่อเตรียมถ่าย แล้วก็นี่ก็จะเป็นการถูกเซต ห้องถ่ายไว้โทษค่ะ เซตห้องถ่ายไว้นะคะ เราจะใช้เวลากันแบบทำเวลามากหนึ่งชั่วโมงให้ได้ ร้อยชุดที่เรามี
ไม่รู้ว่าไวกว่านางแบบก็คือเรา
เออไปกว่านั้นก็คือเราเปลี่ยนชุบชับชุบชับชุดนะคะ ที่อันนี้มิริน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ ก็จะ
อีก
ซื้อไปทำไมล่ะคะ มันเปลือง
ใช่ค่ะ
ก็เช่าได้นี่
อันนี้เรียกว่าใส่ครั้งเดียว
เออคงใส่ซ้ำแล้วเพื่อนจะจำ
สว่าน่ารักสำหรับลุคเจ้าหญิง
สาวว่า อย่าไปซื้อนะคะ เป็นหมื่น ตัวนี้หมื่นเจ็ดนะคะ
เออ ใช่
ประมาณนั้นก็เช่าค่ะ <laughs> เป็นไงคะ
สบายๆค่ะ
สบายสบายเนาะชอบอยู่แล้ว
ให้เรียกว่า เหนือกว่า professional
เออ
จริงๆ คือหมอเป็นอาชีพเสริมแต่ว่าถ่ายแบบเป็นอาชีพหลัก
หมอไปเลย อาชีพหลักใช่ มันได้อย่างเงี้ยละไม่เช่าหรอ
ค่ะ ให้เช่าสิคะ
โพแอมโว้ย
Poem นะคะ ตัวนี้คือตัวท็อปของ Poem พูดเลยว่าคุณต้องมีเกือบสามหมื่น
เออตายละ
อย่าไปซื้อเลยค่ะ ใส่ครั้งสองครั้งเช่าเราดีกว่า
เนาะ แต่ไม่ใช่มัดจำแล้วเอาเสื้อเราหายปี้ไปแก้วนะคะ
ไม่ได้
ไม่ได้อย่าทำแบบนี้กับเรานะคะ เอาสวยมากคุณ สวยมาก Versace Collection นะคะ นี่ก็ Poem อัศวะตัวนี้ก็สวยนะจ๊ะ อ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย นี่น่าจะมิลิน อันนี้น่ารักมาก นี่ อันนี้คือคอลเลกชันเมื่อวอทานิกาเมื่อเมื่อซีซั่นก่อนๆนู้น ซึ่งตอนนี้ไม่มีแล้ว ว้าว
นะมองกล้องลูก
ลงทุนมากฮาเดอร์อัศวะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ น่ารักมากเลยอะคอลเลกชันเนี้ย นี่นะคะ ก็จะเป็นภาพที่เราจะใช้กันเสร็จแล้วนะคะ นี่เตรียมไปงานต่อไปนะคะ
ค่ะ โรงงานค่ะ
ก้าวด้วยธรรม <laughs> เป็นงานบุญต่อนะคะเดี๋ยวก็จะไปงานบุญกันต่อ ที่ทุกคนคงจะสงสัยว่าพี่ทำไมไม่เอารูปนางแบบมาใส่เพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าหุ่นธรรมดาแบบพวกเราอ่ะ
แขนใหญ่ขาใหญ่ทุกคนมีส่วนบกพร่องอย่างพี่จอยนี่ก็คือขาใหญ่สะโพกใหญ่อย่างเมี่ยงนี่ก็คือจะแบบเอวหนาแขนใหญ่ว่า
ใส่ชุดพวกเนี้ยก็ยังสวยคนธรรมดาใส่แล้วก็ยังดูแบบเฮ้ยดูดีได้อะไรแบบนี้ ก็เดี๋ยวรอติดตามนะคะว่าจะออกมายังไงคือตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่ามี passion มากอันนี้เรียกว่าอยากทำให้เป็นงานหลักเลยก็ว่าได้
ชอบมากชอบมาก
แต่มันทำไม่ได้ไงเออคือชอบซื้อเสื้อผ้ามากๆนะคะ แล้วก็หวงมากๆ แต่ไม่อยากขายมือสองบ่อยแล้วแบบบางทีเอาไปอย่างเงี้ยก็ราคามันก็ไม่คุ้มหรอกไม่ว่าเก็บไว้ให้แบ่งๆกันใช้คนอื่นมันก็เอามาแบ่งกันใช้ด้วยแบบเนี้ยก็จะเก๋หรือว่าถ้าใครแบบอยากปล่อยเสื้อผ้าให้เรานะคะ
ใช่ หรือว่าอยากฝากเช่าเราก็มีรับ
ก็ อยากฝากเช่า อ่าติดต่อมาได้นะคะที่ Brooks Runway เดี๋ยวเจอกันงานถัดไป
รันเวย์ จ้ะ